คุกเข่าทำไม
อะไร
ทำไมต้องคุกเข่า
คีย์บอร์ดมันเตี้ย พี่พลอยโตเต็มที่หรือยัง เต็มที่แล้วนะพี่พลอยไปไหนดี ตัวจะเท่าเบสอยู่แล้วมานี่ดีกว่า พี่พลอยจะเหยียบกระเดื่องถึงไหมคะพี่นัทออกมา ลงมา มาเร็วมาเร็ว ไม่ต้องรีบเลยทุกคนรออยู่หมดเลยมานี่
สงสัยอย่างหนึ่งครับแพท
ทำไมครับ
ทำทำไมเปียโนมันแค่ แค่เข่า พอพลอยเล่นยังไง
ใครเล่นยังไงไม่รู้แต่คีย์ต้องคุกเข่าแหละเราว่า
ท่านี้นะ
จ้ะอย่างนั้นแหละค่ะเชิญค่ะ พี่นัทมานี่เหลืออนุแล้วไปสลับกันสองนัด พี่นัทไปเล่นกีตาร์ แล้วก็พี่นัทไป ก่อนที่จะเข้าเพลงนี้นะคะเดี๋ยวให้เขาทำใจกันแป๊บหนึ่ง ซ้อมกันมาไม่กี่รอบ ฝากนิดนึงนะคะเพลงนี้จริงๆแล้วมันเป็นเพลงที่เราควรจะปล่อยตั้งแต่วันวาเลนไทน์ ความจริงก็คือทำไม่เสร็จทำไม่ทัน แต่ว่ามันจะมีความเซอร์ไพรส์มากกว่านี้อีกขอให้ไปติดตามตอนที่พวกเราจะปล่อยเพลงนี้จริงๆนะคะเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ ฟังสบายๆ ขออนุญาตแนะนำสมาชิกในวงอีกสักหนึ่งรอบได้ไหมคะ ขอเสียงพี่นัทมือเบสค่ะ ขอเสียงพี่พลอยมือกลองด้วยค่ะ ขอเสียงพี่คีนั่งเล่นเปียโนค่ะ สุดท้าย พี่นัทเคยเป็นกลองตอนนี้เป็นพี่นัทกีตาร์นะคะขอเสียงด้วย อย่าลืมนะอย่าลืมนะประมาณสักเดือนสองเดือนนี้แหละเพลงนี้จะได้ฟังกันแล้วก็มีเซอร์ไพรส์อีกแน่นอนเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกนะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าอาจจะเป็นเธอนะคะยังไงก็เดี๋ยวลองฟังดู ผิดพลาดยังไงขออภัยนะคะ นายเล่นกีตาร์สิเล่นเล่น
ตกตะปู เธอจะยืนถือประคองช่อดอกไม้ กับคำถามที่ทำให้โลกเปลี่ยนไป อยากให้เป็นเธอ ตั้งแต่ฉัน ได้มีเธอหัวใจมันเบ่งบาน ยิ่งกว่าดอกไม้ใดที่เคยมีกัน ยิ่งกว่านั้น จากคนไม่เหลือความเชื่อในรัก เธอสร้างความหวังอีกครั้งในใจ อาจจะเป็นเธอหรือเปล่า ตื่นเช้าขึ้นมาได้เจอหน้ากัน กล่อมฉันทุกคืนให้นอนฝันดี อยากให้เป็นเธอ Yes I do อยากให้เป็นเธอได้ไหม ให้ฉันได้มีความรักอย่างที่ฝัน จะร้ายหรือดีไม่ทอดทิ้งกัน อยากให้เป็นเธอ Yes I do
ขอเสียงกรี๊ดหนึ่งทีให้หนุ่มๆของเราหน่อยได้ไหมคะ
พูดถึง